สวัสดีจ้าพี่น้อง เบิ่ง พระอาทิตย์ทรงกลดอยู่อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม เอาโชคเอาหมานมาฝากพี่น้อง เพิ่นว่าพระอาทิตย์ทรงกลดให้แบบโชคโชคหมานหมานเนาะ โชคเอาหมานมาฝากพี่น้องเด้อ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ 10 โมง 11 นาที มันเป็นพระอาทิตย์ทรงกลด มีการทำพิธีอยู่ตรงองค์พระธาตุนาดูนนะคะ แม่โบต้าอยู่บ้านเนาะ ไม่ได้ไปร่วมงาน ก็จะมีพระ อะไรนะ พระอาทิตย์ทรงกลดเป็นโชคโชคหมานหมาน เอาโชคเอาหมานมาฝากพี่น้องเด้อ ผู้ใดผ่านมาเห็นกะขอโชคขอหมานลูกหลาน ทำช่องปังๆ มีตังไหลมาเทมา เทวดาเป็นที่พยาน ให้ลูกหลานเฮงๆ ปังๆ จ้า ประมาณนี้พี่น้อง มันตั้งใส่แดดบ่ได้ เอาโชคเอาหมาน ผู้ใดมาพ้อก็ถือว่าโชคดี โชคหมานนำกันเด้อพี่น้องเด้อ พระอาทิตย์ทรงกลดตอนเวลา 10 โมง 40 กว่านาทีนะคะทุกคน อยู่อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม แดดเปรี้ยงๆ พระอาทิตย์ทรงกลดมาฝากพี่น้อง โชคเอาหมาน อนุโมทนาหรือว่าอธิษฐานเอาเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้คำอธิษฐานของท่านเป็นจริง แม่โบต้าก็ขอให้ช่องปังๆ นะคะทุกคน มีความสุข เฮ็ดช่องก็ให้ช่องปังๆ มีตัง ดอลลาร์ไหลมาเทมา ทุกคนเด้อ มาผ่านเจอตอนนี้ก็ขอให้หมานๆ เฮงๆ ปังๆ ทุกคนจ้า เฝ้าขอเฝ้าเอาพี่น้อง โกยตังเข้ากระเป๋า หมานๆ เฮงๆ ปังๆ ทุกคนค่ะ โชคดีร่ำรวยจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะทุกคน ขอโชคขอหมานเด้อพี่น้อง มันไม่ได้ ไม่ได้ พระอาทิตย์ทรงกลดล้นหน้าจอ ใหญ่ที่สุดเลย สวัสดีค่ะทุกคน เบิ่งมาเบิ่งพระอาทิตย์ทรงกลด ขอโชคขอหมานเด้อพี่น้อง ใหญ่แฮง ใหญ่จนว่าล้นจอ หน้าจอโทรศัพท์เลย บ่ได้ซูมเลยจ้ะพี่น้อง ขอโชคโชคหมานหมานเฮงเฮง พระอาทิตย์ทรงกลด ทำพิธีอะไรก็ขอให้ลูกโชคโชคหมานหมาน ทำการค้าการขาย เฮ็ดช่องปังๆ มีตัง มีตัง หมานหมานเฮงเฮงเด้อ เทวดาเป็นพยานให้ลูกหลานหมานหมานเฮงเฮงปังปัง เบิ่งพี่น้อง พระอาทิตย์ทรงกลดแบบล้นหน้าจอเลย บ่ต้องซูมยากพี่น้อง ลูกหลานโชคหมานเด้อ หลวงปู่พระธาตุ หลวงปู่ศิลา และหลวงปู่ทุกองค์ที่ลูกหลานเทวดาเปิดทางเปิดดวง ขอให้ลูกโชคโชคหมานหมาน อยากตั้งเวลาว่าเพิ่นทรงกลดนานแค่ใด แต่ว่ามันอยู่ตรงกับอันพระอาทิตย์นะ โทรศัพท์เฮาสิไว้โดนบ่ได้พี่น้อง โชคโชคหมานหมานเฮงเฮงจ้าทุกคน พระอาทิตย์ทรงกลดจนแบบล้นหน้าจอเลยอะ บ่ต้องซูมยาก ล้นหน้าจอแบบอัศจรรย์ ปกติพระอาทิตย์ทรงกลดนะต้องซูมบักคักเด้อ โชคโชคหมานหมานเฮงเฮงทุกคนจ้า พระอาทิตย์ทรงกลดจ้าพี่น้อง โอ้ย สะออน โชคโชคหมานหมานเฮงเฮงทุกคนนะคะ ใครมาเจอพระอาทิตย์ทรงกลดวันนี้ขอให้โชคให้หมาน หมานหมานเฮงเฮงทุกคนจ้าพี่น้อง ทรงกลดใหญ่มาก ขอโชคขอลาภเด้อ เบิ่งหน้าไว้ ให้ลูกหลานหมานหมานเฮงเฮง โอ้ย พระอาทิตย์ทรงกดใหญ่แฮงพี่น้องล้นหน้าจอเลยเอาหมวกไหมแม่นะ ยังเป็นพระอาทิตย์ทรงกดอยู่นะทุกคน จะชั่วโมงหนึ่งแล้วชั่วโมงกว่าๆแล้วพี่น้อง แต่แม่โบต้าเหลียวบ่เห็นเด้อก็เสียได้เบิ่งประมาณนี้ล่ะ พระอาทิตย์ยังทรงกดอยู่เลยโชคๆมันๆเฮงๆเด้อทุกคนเอาคลิปมาให้เบิ่งชั่วโมงกว่าๆอยู่อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามของพระธาตุนาดูนขอให้ลูกหลานมันๆเฮงๆเด้อหลวงปู่ทุกองค์ที่ลูกหลานไปกราบไหว้ซอยให้มันๆเฮงๆปังๆใครผ่านมาก็ขอให้โชคให้มันเด้อพี่น้องเด้อ มันเห็นหรือบ่เห็นบ่ มันเหลี่ยมตามันเดี๋ยวบ่เห็น พระอาทิตย์ทรงกดจ้าทุกคน สภาพเจ้าของ พระอาทิตย์ทรงกดนะคะอยู่ตรงเที่ยงพอดีเลยล่ะ5 โมงกว่าจะเที่ยงหัวแล้ว มาเฮงๆจ้า โทรศัพท์กับแบตอ่อน ตอนแรกวงใหญ่แห้งเลยเริ่มลดลงแล้วค่ะพี่น้อง โชคๆมันๆเฮงๆปังๆนะคะทุกคน